นี่ครับกินข้าวแล้วก็นั่งดูพี่พศไปด้วยนะครับก็เลยแบบ เจอคลิปคือแบบ คือผมก็มาให้ดูใช่ไหมเราฟังเสียงนะ ผมย้อนกลับมาแบบพี่พศบอกว่า สกินปืนสไนเนี่ย ต้องใช้ magazine อาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะทุกคนผมอยู่หน้าพัดลมนะแต่ว่าทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมชัดหน่อยนะครับผม ก็พี่พศบอกว่าสกินสไนเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนยังไงแล้วก็ยิง2เม็ดอยู่ดีใช่ไหม คือเราสู้ไปเอา magazine เลยดีกว่าตอนเนี้ยผมเห็นคลิปพี่พศคลิปใหม่ล่าสุดแล้วผมนั่งกินข้าวอยู่เงี้ย คือแบบพี่พศอะเล่นสไนแบบ10นัดอะ10แม็กต่อ1สไนใช่ไหมที่บวก skin บวก magazine 2อันทุกคนเห็นหรือยังก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันดูนะครับผมว่าสไนเนี่ยบวก magazine 2เนี่ยเราจะสามารถเล่นได้หรือเปล่าครับผมจาก6นัด7นัดเนี่ยเรายิงเป็น10นัดนะทุกคนก็คือแบบรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้าเราสับ2กระบอกเนี่ย20นัดเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกันนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเพราะว่าผมนั่งดูคลิปเขาแล้วผมแบบรู้สึกมีไฟนะและใครที่ดูคลิปผมแล้วแบบมีไฟแล้วไปเล่นบ้างนะครับผมตอนนี้ผมดูคลิปพี่พศจบแล้วซึ่งผมมีไฟแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นทุกคนก็ดูคลิปพี่จบด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมีไฟแล้วก็ไปเล่นด้วยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะ
ได้
กระโดดได้เหรอ
มันได้หมดเลย ยกเว้นนั่งอ่ะ
เอ้ยเอาดีหวานเจี๊ยบดีทั้งนั้นนะ
วิ่งเดินกระโดดได้หมดเลย
หวานเจี๊ยบ
นั่งกับนอนอย่านะ
ตอนนี้น่าจะขึ้นละ
โอเค หิวแล้วเหมือนกันตอนเนี้ย
ผมก็หิวอ่ะ
อืม
ไม่ได้กินอะไร
รอบนี้ไม่มีคนเลย มีตัวเดียว
เอาคิมเองยังไม่กินอะไรเงี้ย
ก็มีตีหนึ่ง
กินไปแล้วตอนเย็น มันไม่ใช่ตัวเดียวนั่นน่ะ
ไม่มีกี่ตัวเดียว เอาคาถาก่อนตอนเนี้ย
มี ไม่เห็นสี่ตัวแต่น่าจะไปที่อื่นละอ๋อนี่ไงมีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเป็นแก๊งเลย
ทางขึ้นทางขึ้น
มันเอาคาถาใช่ไหม
บนลงหลังบนลงหลัง ว้าว
มีข้างในอ่ะ
เจ็บมากดาว
โอ้ยเอ้านึกว่ามีฟิกเกอร์โยกหอยรอด ไม่ยิงมัน คิมมันไม่รู้ว่ามีเองนะ
เจ็บเจ็บ เอาตัวอื่นมา
สวยชุบได้ชุบได้
ดาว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  รีบไปนะ
ข้างหลังไม่อีก
มันไอ้นี่จะหมดละไอ้นี่จะหมดละ
เดี๋ยวพี่ไปเปิด ไปเปิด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 เร็ว กี่อันไว้คิม อย่าบอกนะว่า
ตอนผมมามันเหลือห้ามันมาห้าคนแล้ว
แปดอันเก้าอัน
สวยหวานเจี๊ยบ อูกาอูกาเลยละทีนี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้สไนหวานเจี๊ยบ
เอ้ย อะไรก็ไม่รู้
100 นัดอ่ะ ให้คิมนะ
ไม่เอาแล้ว
อืม
ยิงไม่โดน
ไม่มียาไม่มีรู้
เอ้า
มีตัวลงช่องไปไม่เอายา
ยิงมันก่อน
อ่า
มันดักหน้าอยู่
150
มันเล่นซันเอาไม่ใช่นี่ไม่มีเนี่ย
เจ็บมาก150แล้ว ถ้าไม่เข้าเลือดมันเต็มแล้วพี่
ไม่ไม่มียา
ถ้ายังไม่เข้าเลือดมันเต็มแล้ว มันปล่อยโดนอยู่ ไหนพี่มายิงอันนี้พี่ยักษ์ข้างในเข้ามา
เอากัน
มาเร็ว
เก็บของเก็บ
ไปทางไหนยัง
อย่าดูของนางสไลด์ได้อันเดียว
อ้าวผีไม่มีนี่หว่า จะไปเปิดอะไรวะ
อ่ะยาด้วยกล่อง
ยิงผีมันจะมียานะ
กระโดดได้ใช่
มันมีเสียงว่ะ
เสียงเบากว่าเท้าอะคิมชุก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 อยู่เนี่ย เสียงเหมือนน้ำอ่ะ
แต่ไอ้ใครไอ้ใช้ผีอะไรนะอันนั้นได้ยินโคตรดังอ่ะ
เออ
โอ้ย ได้ทันไหม
ผีก็ได้มาเหมือนกันผีก็เอาหมดอะเหมาหมดตัวอันเนี้ย
ผมเอามาแค่สองอันเอง เอาที่มันเดินได้อ่ะ
<laughs> สวย
นั่นน่ะแม็กซอง
หวานเจี๊ยบมาอีกอันหนึ่ง อยู่ไหนวะคิม
อยู่กับผมเนี่ย
มา
เอายิงไม่ออกวะ
ว้าว เจี๊ยบ ไปล่าคนเนี่ย
ในทางแสงมันก็มีอีกนะ
นะพี่ได้ครบแล้ว
แม็กทองแล้วนะ
มีตัวไหม หน้าตัวมีพี่
ลองไป
น่าจะไม่ใช่ตัวละกลายเป็นกล่องไปละ
มีเสบียงนะเจอเสบียงด้วย
สวยหวานเจี๊ยบดีทั้งนั้น
โอ้โห มีทั้งโดนคิววงชุบแล้วก็เสบียงเอาอะไรดีวะ
อืม
ของดีทั้งนั้นเลย
เอาละ
<laughs> คิดหนักแล้วพี่ว่าต้องกลับมาเอาเสบียงแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งไปแล้วนะทะเบียงอะ ไม่ต้องตั้งก็พอ
โดนฮิวกับวงชุบเอาอะไรดี
เฮ้ยหน้าตัวไหมพี่ เอ้ยพี่จะหลับแล้วเหรอ
อืม
ผมไม่เห็นมั้ง
อืมเยอะปะ
หมดละ เหลือตัวชุบมันอยู่ข้างหน้าเอ้ยยืนวงเอ้ยไม่อะไรอยู่ในดอก
โอ้โห ดีนะวงมาที่หลังไม่งั้นเกิดรัว
ทันปะ โอ้ยคนยัง40คนอยู่เลยเมื่อกี้มันก็40คนไม่ใช่เหรอวะ ก่อนพี่เอ็มก็ 40 คน
คาถาไง ต้นไม่เล่นคาถากัน
มา ขอสัก50 คิว
เอากระสุนปะเนี่ย20 นัดไอ้ 30 นัด
เอา เอา
โอ้ยมีตัวมาเป็นแก๊งเหมือนพีคเลย
ไอบีจัดมันให้หมด
นี่เท้าขึ้น
ขึ้นใคร
อ่า
อ้าว มันดีดไปเหรอ
มาลงใหม่
อ่า
อ๋อ
มันชุบมันเกิดใหม่ได้นี่หว่าวงเนี้ย
ลงนั้นเกิดใหม่นะ
พี่มีตัวไหม อ๋อ
โอ้มองไม่เห็นอีก
ไม่ไหวไหมนะที่รัก
เท้าขึ้นละ
เอา
โอเค
โอ้โห
ในหัวละ มาก
มันไม่วิ่งขึ้นมาวะ
หน้าตัวมีพี่แล้วคิม รอวิ่งลงมาก่อน ลงมา มันโดนที่รักเหรอ
มาละ เก็บของอะไร โอ้
เฮ้ย โอ้โหเกือบพลาด ไม่น่าประมาทเลย
ซื้อก่อนเดี๋ยวไม่เจอ
โอ้โหโดนลัด
อุ้ยข้างล่างมา จาก ซ้าย30ตรงเหรียญนู้นเลย โดนเป็น120อ่ะ โดนที่หลังยิง
พี่ข้างหน้าก็มี เอาไหมเอาไหม
โอ้ไม่ถึงเอาโดน55ไว้ วงหนีอีก กระสุนยังอยู่กับผมอยู่เลยพี่อ้น ในพี่อ่ะ
กระสุนไม่จะหมดแล้วตอนนี้
มีคนข้างหน้าอีก ฝั่งซ้ายนี่
บอกแล้วว่าตัวผู้หญิงดักหน้าพี่หน่อย
คนอย่างเยอะ
โอ้ย
หลอดเอ้ย
หลังก็มี
อย่ายิงมันนะ
แย่ละ
อย่ายิงมันนะ
เยอะมากอะหน้าพี่อะ
อย่าว่าหน้านี่หน้าผมเนี่ย ตรงแสงเนี่ยไม่ซ้ายขวาเลย มันหนีมาจากฝั่งพี่อ่ะตัวขี่รถเนี่ย
ใช่ปะ
ได้
อ้ายติดมาร์ก
คนเยอะมาก
แม่พี่มารู
ไหนโอ้ทำไมน่ารักจัง โอ้โหมาไกลแล้วด้วย ไปเอาวงกันตอนนี้ ไม่มียาจะหมด
แม่งหนีได้เว้ย
กระสุนสไนพี่หมดว่ะคิม
ไม่รู้ อยู่นี่อยู่นี่
ขอหน่อย
โรงงานอ่ะเต็มเลยเมื่อกี้ผมยิงมันยิงกันไปสองที่อ่ะ ระวังนะ
ไอพี่ระวังไอพี่เรียกคุณไอรถมาไหมเนี่ย
โอ้ย
ข้างหลังมันยังยิงกันอยู่เลยคิมเอ้ย
เนี่ยมียาตรงเนี้ย
เหมือนพี่เห็นตรงเนินมี
นี่ไงมีตัว
เนี่ยโดนวิ่งไป
ตัวว่ะ แวบๆเว้ย
โดนไปบ้านไอ้พามข้างบน
ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่ แต่ทะลุไปนู่น
มันอยู่บนชั้นสอง
พี่เห็นเหมือนมีตัวอยู่ตรงนี้ด้วยว่ะ
ไอ้เนี่ยอะไรที่มันขี่รถมา
มัน
ทางแสงมีคนนะ
ลงบ้านละโบ
ใช่เหรอ
ข้างหลังโบอ่ะ
ต้องแสงหน้าพี่นะ ใครขี่รถวะ
ทำไมดาวขึ้นวะนะ
มารู้
ไหนอะเนี่ย
ต้องลงก่อนเลยไม่ วงมันหนีอีกแล้ว
ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเห็นไหมน่ะมันอยู่ข้างใน
เฮ้ยพี่วีข้างในข้างใน พร้อมลงพร้อมลง
โอ้ย
ซ้ายเข้าพี่โอ๊ค
ไอ้งอหมด
สองตัว
ลงเป็นเจ็บเจ็บ
เห็นปะ อ้าว
พี่หลงมือ
เอาโดนลัดแล้วนะหรือใช่ไหมนะ
มาพี่วีมา
โอ้ยไอ้งอหมด
เฮ้ย
อ้าวกดขึ้นไม่ได้มันพันยา
ตามแนวไอ้บอลมาเลย
ไอ้บี้
ตัวใหม่ตัวใหม่
ไม่เจาะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
มันสกายเลอร์มันเจาะ
ตัวใหม่ตัวใหม่
อะไรพี่
เดี๋ยวไออู้อูเอง
โอ้โหสองตัวอุ้ย
ว้าวได้สองเลยหวานเจี๊ยบ
ไลท์เลย
ไม่มีหน้ามีตัว
ก็รู้พันยาก็รู้ กระสุนในเหลือ11นัด
มันมีตัวนอกวงฝั่ง
ต้องไปซื้อ นายไปซื้อกระสุนก่อนรู้
โอเค
หมดไปซะ โอ้ซ้ายมือมีพี่อ้นไปแล้ว
ใช่เหรอ
ได้ตรงวงไอ้ แท่นชุบอ่ะไอ้วงชุบอ่ะ
ข้างหลังมีตัว
หลังเข้า อืม เสียงอย่างดังอะไฟ
อืม
ตึ้มมาเลย
เอาขึ้นแล้วพี่ เจ็บมาก150
ไอ้ฝั่งวงชุบอ่ะเต็มเลย
โอ้โหคิมมันไปรออยู่บนเขาแล้วหอยรอด
มันยิงกันอ่ะ โดนหน้าผม หน้าตู้มี เข้าหลังมันได้มันอยู่นี่มันอยู่นี่
นะ
หลังเสาเนี่ย หลังเสาเนี่ย80หวานเจี๊ยบ
นะโอ้โอ้โอ้ โอ้ไอ้บนมันห้าวอะไรวะ โอ้โหไม่ใช่มีตัวเดียวโอ้โหสามตัวชุบได้นะ ชุบได้ ไอ้นี่มันกดโกรธใส่พี่เฉยเลย
ทันไหมนะ
ระวังนะระวังนะมันอยู่ข้างบนเขานะ
อยู่ไหน
บนเขาบนเขาบนเขา ได้ลุกมามึงโดนแน่เลยสามตัวนั้นน่ะหอยหลอดยิงจังเลย
ไม่ โอ้แล้ววงไปให้มันเฉยเลย
มานี่เอามา
นี่หลังตรงนี้มี
เฮ้ย ยาหมดแล้ว
หลังต้นไม้มีน้ำม่วง
อ๋อไม่ตายบั๊ก ไม่บั๊กด้วยนะถ้ามันพันยาด้วย
ต้นกระสุนสไนนะ20 นัด
เอ้ย
มาเล่นสไนเหมือนกันพี่
มันอยู่ตรงไหน
อยู่
ซ้ายบนห้อยขวาบนม้าม่วงอ่ะ
ต้นมะพร้าว 210
นั่นบนเขานู่นเลย
อ๋อ
210
บนเขาเลย
ตัวไก่เหรอโอ้สบาย
ว้าวสไนอยู่นี่นะ กระสุนนะ
ล่อมันกันตัวไหนวะ
เนี่ยมาหน้าเราเนี่ย
ทำไมไม่วิ่งออกบอกโอ๊ย
เอาอีกแล้ว
คิดว่า
มันเหลือสามคน
ตาได้นี่หว่าลืม
เองลงไปลงหลังมันอะ
อย่าบักดิ
กระสุนสไนพี่หมดแล้วว่ะจ่อยวอลไม่ได้นะ
อุ้ย ไม่มียายหมดละ สองกล่องท้าย
นี่ คนละครึ่ง
ไปเลยไฟ
นายตัวเดียว
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้เจ็บแล้ว บุ่มบุ่มอ่ะรอดเดียว
ลงมาได้
รอดเดียว
อืม
<laughs> หวานเจี๊ยบ นั่นละเว้ย
อืม
ยิงยับเลยอ่ะ
ไข่ทอดดีกว่า
10 นัด กระสุนหมด จนไม่เหลืออะไรละ